ตอนนี้เนี่ยต้องไปคาเฟ่ชิคๆพาไปเที่ยวคาเฟ่ดีกว่าไปดื่มกาแฟกันเช้าๆแบบนี้นะครับ
อืม
ดีเลย
ทุกวันนี้เนี่ยเราจะมีคาเฟ่ที่เขาตกแต่งแบบชิคๆ
ค่ะ
cool ๆสวยๆนะ
อืมอืม
อืม
เอาไว้ถ่ายภาพที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะชิคจะ cool แค่ไหนแต่รับรองว่าที่นี่แหวกแนวแน่นอนครับ เป็นไงฮะ
นี่คาเฟ่หรือวัด
ไม่ได้ขึ้นภาพผิด จริงๆยืนยันว่าทีมงานไม่ได้ขึ้นภาพผิด
อืม
นี่คาเฟ่ฮะ
นี่ภายในวัดใช่ไหม
ภายในวัดไหมไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ภายในวัดด้วยไม่ใช่งานศพด้วยครับ
เฮ้ย
นี่เป็นคาเฟ่จริงๆตอนนี้กำลังกลายเป็นร้านกาแฟสุดชิคครับที่ใครเห็นครั้งแรกก็ต้องเป็นเหมือนพี่บ๊อบก็คืออะไร งงสิครับ คือมองไปทางไหนมันก็บรรยากาศมันไม่ใช่เนี่ย
อืม
คาเฟ่มันต้องชิลไหม
อืม
แต่ทีเนี้ยมองเห็นอะไรอะโลงศพบ้างพวงหลีดบ้างดอกไม้จันทร์บ้าง
อืม
แต่แบบนี้พี่บ๊อบในโซเชียลฮือฮา
ครับ
แล้วที่นี่คือสู่ขิตคอฟฟี่บาร์
เออ
สุขิต
สู่ขิต เข้าใจไหม สู่ขิตเนี่ยผมไป
สู่สุขติเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
อืมถูกต้องนี่แหละภาษาวัยรุ่น
อ๋อเหรอโอ้โห
เออภาษาวัยรุ่นศัพท์
ตกใจเลย
ภาษา
ใหม่
อ๋อเหรอ
คนรุ่นใหม่
เออเนี่ยฮะ
เออ
ร้านนี้มีเอกลักษณ์มากครับเพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือโลงศพวางเรียงรายกันแล้วก็มีพวงหรีดมีดอกไม้จันทร์แล้วที่สำคัญเขามีบริการโลงสะเดาะเคราะห์ด้วยนะใครรู้สึกว่าดวงชะตาไม่ค่อยดีไปสะเดาะเคราะห์ที่คาเฟ่นี้ได้
ค่ะ เออ อืม ราหูเข้าอย่างนี้ต้องไปนะ
เออ
ที่ไหนเนี่ย
ทีนี้ที่สุราษฎร์ครับที่สุราษฎร์คือไปสอบถามก็เลยรู้ที่มาที่ไปครับว่าเดิมทีเนี่ยเป็นร้านขายโลงติดแอร์ตั้งอยู่
สุราษฎร์นะ
อืม
ที่ถนนเลี่ยงเมืองสุราษฎร์ธานีครับ
อืม
ค่ะ
เจ้าของเนี่ยทำธุรกิจขายโลงศพมานานแล้วยี่สิบปีแต่ด้วยความชอบแล้วอยากเปิดร้านกาแฟก็เลยตัดสินใจครับดัดแปลงให้ร้านกลายเป็นเคาน์เตอร์บาร์กาแฟที่หน้าร้านแทนครับแล้วก็ขายเครื่องดื่มเขาบอกว่าราคาไม่แพงไปลองชิมกันได้และที่สำคัญครับที่ร้านเขามีคำคมสุดจี๊ดอยู่ตามพวงหรีดต่างๆสู่ขิตดูดถึงนิมิตฟินถึงสวรรค์
ค่ะ
หรือบางบางอันก็ดูดหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืนโอ้ไม่ไหวอ่ะ
อืมไม่เอานะแบบเนี้ย
จิบแรกขึ้นสมองจิบสองขึ้นสวรรค์
อืม
อันนี้ไหวไหมฟินวันนี้นอนอีกทีก็ตอนตาย
อืมเข้าใจ
โอ้
โอ้โห
แล้วว่าทำไมตั้งชื่อว่าสู่ขีดคือเหมือนเขาแซวตัวเองอะนะดูดปั๊บตายเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ อืม
คือเข้าใจว่าแบบนั้น
แล้วใครจะกล้าไป
เดี๋ยวจะมีใครกล้าดื่มไหมเนี่ย
เออ
นั่นน่ะสิแต่ก็เป็นสีสันนะคะนำมาฝากกันเหมือนที่พี่เอกบอกว่าก็มีการปรับตัวของร้านเนี่ยแหละเอาสีสันเหล่านี้มาฝากก็เป็นความเก๋ความเก๋ความแปลกใหม่ๆนะคะมาให้เช็คอินกันค่ะ
ครับ